รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีครับนักศึกษากศนทุกท่านนะครับวันนี้นะครับก็มาพบกับครูอนุนแสนทวีสุขนะครับครูกศนตําบลกศนอําเภอศิรินทร์สารงานกศนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้เป็นการเรียนการสอนในรายวิชานะครับเศรษฐกิจพอเพียงรายวิชาทช .31001 ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ครับผมเราก็มารู้สาระสำคัญของวิชาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนก,กาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรม,มานาถบพิตรนะครับรัชกาลที่9ทรงพระราชดำรัสชี้แนวทางการดำรงอยู่และการปฏิบัติตนของประชาชนในทุกระดับให้ดำรงชีวิตไปในทางสายกลางโดยเฉพาะการพัฒนาเศรษฐกิจ เพื่อให้ก้าวทันต่อโลกยุคโลกาภิวัตน์ครับก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะครับก็ให้ในักศึกษากศนทุกคนนะครับเตรียมสมุดปากานะครับเพื่อทําการทดสอบก่อนเรียนก่อนนะครับข้อ 1. ข้อใดอธิบายถึงแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงได้ถูกต้องที่สุดก็แนวคิดนี้ใช้ได้เฉพาะเกษตรกรเท่านั้นขอ ความพอเพียงคือการรู้จักคิดพอใจกับสิ่งที่ตนมีอยู่คอความพอเพียงหมายถึงพออยู่พอกินพอใช้และไม่พึ่งพาผู้อื่นงอความพอเพียงคือการพอมีพอกินสำหรับตนเองและครอบครัว ข้อ2นะครับหลักการของเศรษฐกิจพอเพียงที่สําคัญที่สุดคืออะไรข้อกอการจัดการขอการพึ่งตนเองขอการวรวมกลุ่มของชาวบ้านงอความเอือเ้อเฟื้อเผื่อแผ่และความสามัคคี ขนักศึกษาสามารถนําหลักการของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการเรียนได้อย่างไรก็เน้นการพึ่งพาตนเองเป็นสําคัญขอไม่ทําความเดือดร้อนให้บุคคลอื่นคอปฏิบัติตนในลักษณะการพออยู่พอกินงอถูกทุกขอ้อ 4สิ่งใดเป็นเป้าหมายสำคัญของเศรษฐกิจพอเพียงก็ความรู้ราขอความคุ้มเฟือยคอความอยู่ดีกินดีงอความเป็นเอกภาพข้อ5 แนวความคิดเกี่ยวกับระบบของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นพระราชลำริในพระมหากษัตริย์พระองค์ใดก็พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวขอพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวขอพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชงพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ความพอเพียงหมายถึงความพอประมาณมีเหตุผลรวมถึงความเป็นความจำเป็นที่ต้องมีระบบภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีพอสมควรต่อผลกระทบใดๆอันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทั้งภายในและภายนอกทั้งนี้จะต้องอาศัยความรอบรู้ความรอบคอบและความระมัดระวังอย่างยิ่งในการนำวิชาการต่างๆมาใช้ในการวางแผน และการดำเนินการทุกขั้นตอนและขณะเดียวกันจะต้องเสริมสร้างพื้นฐานจิตใจของคนในชาติให้มีสำนึกในคุณธรรมความซื่อสัตย์สุจริตและความรอบคอบรอบรู้ที่เหมาะสมดำรงชีวิตด้วยความอดทนความเพียรมีสติปัญญาและความรอบคอบเพื่อให้สมดุลและพร้อมต่อการรองรับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและกว้างขวาง ทั้งด้านวัตถุสังคมสิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรมจากโลกภายนอกพร้อมทั้งสามารถนำแนวคิดตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการประกอบอาชีพอย่างเหมาะสมเรื่องที่1ความเป็นมาความหมายหลักแนวคิดนะครับความเป็นมาในหลวงรัชกาลที่9ได้พัฒนาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อที่จะให้ประสบมีก่ชาวไทย ได้เข้าถึงทางสายกลางของชีวิตและเพื่อให้คงไว้ซึ่งทฤษฎีของการพัฒนาที่ยั่งยืนทฤษฎีนี้เป็นพื้นฐานของการดำรงชีวิตซึ่งอยู่ระหว่างสังคมระดับท้องถิ่นและตราระดับสากลจุดเด่นของแนวทางปัจจุานี้คือแนวทางที่สมดุลโดยชาติสามารถทันสมัยและ ก้าวสู่ความเป็นสากลได้โดยปราศจ,จากการต่อต้านกระแสโลกาภิวัตน์ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมีความสำคัญในช่วงปีพศ2540เมื่อปีที่ประเทศไทยต้องการรักษาความมั่นคงและเสถียรภาพเพื่อที่จะยืนหยัดในการพึ่งพาตนเองและพัฒนานโยบายที่สำคัญเพื่อการฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศโดยการสร้างแนวคิดเศรษฐกิจที่พึ่งพาตนเองได้ ซึ่งคนไทยจะสามารถเลี้ยงชีพได้โดยอยู่บนพื้นฐานของความพอเพียงในหลวงรัชกาลที่9มีพระราชดำริว่าไม่ได้มีความจำเป็น,ปนที่เราจะกลายเป็นประเทศ,เทศอุตสาหกรรมใหม่พระองค์ได้ทรงอธิบายความพอเพียงและการพึ่งตนเองคือทางสายกลางที่จะป้องกันการเปลี่ยนแปลงความไม่มั่นคงของประเทศได้ เศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาที่ชี้แนวทางการดำรงอยู่และปฏิบัติตนที่ในหลวงรชัชกาลที่9มีพระราชลำรัสแก่พระศพนิกรชาวไทยมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช2517มีใจความว่าการพัฒนาประเทศจำเป็นต้องทำตามลำดับขั้นตอนต้องสร้างพื้นฐานคือความพอมีพอกิน,พอ,กนพอใช้ ของประชาชนส่วนใหญ่เป็นเบื้องต้นก่อนโดยใช้วิธีการและใช้อุปกรณ์ที่ประหยัดแต่ถูกต้องตามหลักวิชาการเมื่อได้พื้นฐานมั่นคงพร้อมพอควรและปฏิบัติได้แล้วจึงค่อยสร้างเสริมความเจริญและฐานะเศรษฐกิจขั้นที่สูงขึ้นโดยลำดับต่อไป และนับจากนั้นเป็นต้นมาพระองค์ได้ทรงเน้นย้ำถึงแนวทางการพัฒนาหลักแนวคิดพึ่งตนเองเพื่อให้เกิดความพอมีพอกินพอใช้ของคนส่วนใหญ่โดยใช้หลักความพอประมาณการคำนึงถึงความมีเหตุผลการสร้างภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีตลอดจนทรงเตือนสติปวงชนชาวไทยไม่ให้ประมาทมีความตระหนักถึงการพัฒนา เป็นขั้นเป็นตอนที่ถูกต้องตามหลักวิชาและมีคุณธรรมเป็นกรอบในการปฏิบัติและการำดำานงชีวิตต่อไปเราก็มารู้ความหมายของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกันนะครับนักศึกษาปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาที่ในหลวงรัชกาลที่9ทรงมีพระราชดำรัสชี้แนวทางการดําเนินชีวิตแก่พระศพนิกรชาวไทยเป็นปรัชญาที่เป็นแนวคิด หลักการและแนวทางการปฏิบัติตนของแต่ละบุคคลและองค์กรทุกระดับตั้งแต่ระดับครอบครัวระดับชุมชนแลนระดับประเทศทั้งในการพัฒนาและบริหารประเทศให้ดำเนินไปในทางสายกลางโดยคำนึงถึงความพอประมาณกับศสกจภาพของตนและสภาพแวดล้อมความมีเหตุผลและการมีภูมิภุ้มกันที่ดีในตัว โดยใช้ความรู้อย่างถูกหลักวิชาการด้วยความรอบคอบและระมัดระวังควบคู่ไปกับการมีคุณธรรมไม่มีเบียนกันแบ่งปันกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันและร่วมมือปลองดองกันในสังคมซึ่งนำไปสู่ความสมคัคคีการพัฒนาที่สมดุลและยั่งยืนพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงภายใต้กระแสโลกาภิวัตน์ได้ ต่อไปเราก็จะมารู้หลักแนวคิดของเศรษฐกิจพอเพียงกันนะครับหลักแนวคิดของเศรษฐกิจพอเพียงการพัฒนาตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงคือการพัฒนาที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของทางสายกลางและความไม่ประมาทโดยคำนึงถึงความพอประมาณความมีเหตุผลการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวตลอดจนใช้ความรู้ความรอบคอบและคุณธรรมประกอบการวางแผน การตัดสินใจและาการกระทําปรัชญาของสิทธิบัพเพียงมีหลักพิจารณาอยู่5ส่วนดังนี้ข้อ 1. 1กรอบแนวคิดเป็นปรัชญาที่ชี้แนะแนวทางการวรรงอยู่และการปฏิบัติตนในทางที่ควรจะเป็นโดยพื้นฐานมาจากวิถีชีวิตดั้งเดิมของสังคมไทยสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ตลอดเวลาและเป็นการมองโลกเชิงระบบ ที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลามุ่งเน้นการรอดพ้นจากภัยและวิกฤตเพื่อความมั่นคงและความยั่งยืนของการพัฒนา 2. คุณลักษณะของเศรษฐกิจพอเพียงสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับการปฏิบัติตนได้ในทุกระดับโดยเน้นการปฏิบัติบนทางสายกลางและการพัฒนาอย่างเป็นขั้นตอนคำนิยาม ความพอเพียงจะต้องประกอบด้วย3คุณลักษณะพร้อมๆกันดังนี้3.1ความพอประมาณหมายถึงความพอดีที่ไม่น้อยเกินไปและไม่มากเกินไปโดยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นเช่นการผลิตและการบริโภคที่อยู่ในระดับพอประมาณ3.2 ความมีเหตุผลหมายถึงการตัดสินใจเกี่ยวกับระดับความพอเพียงนั้นจะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุผลโดยพิจารณาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้องตลอดจนคำนึงถึงผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากการกระทำนั้นๆอย่างรอบคอบ3.3การมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีหมายถึงการเตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบ และการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆที่จะเกิดขึ้นโดยคำนึงถึงความเป็นไปได้ของสถานการณ์ต่างๆที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตทั้งใกล้และไกล 4. เงื่อนไขการตัดสินใจและการดำเนินกิจกรรมต่างๆให้อยู่ในระดับพอเพียงนั้นต้องอาศัยทั้งความรู้และคุณธรรมเป็นพื้นฐาน4.1เงื่อนไขความรู้ ประกอบด้วยความรอบรู้เกี่ยวกับวิชาการต่างๆที่เกี่ยวข้องอย่างรอบด้านความรอบคอบที่จะนำความรู้เหล่านั้นมาพิจารณาให้เชื่อมโยงกันเพื่อประกอบการวางแผนและความระมัดระวังในขั้นปฏิบัติ4.2เงื่อนไขคุณธรรมที่จะต้องเสริมสร้างประกอบด้วยมีความตระหนักในคุณธรรมมีความซื่อสัตย์สุจริต และมีความอดทนมีความเพียรใช้สติปัญญาในการดำารชีวิต 5. แนวทางปฏิบัติผลที่คาดว่าจะได้รับจากการนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้คือการพัฒนาที่สมดุลและยั่งยืนพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงในทุกด้านทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมความรู้และเทคโนโลยี ก็มาเรียนรู้หลักการปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาที่ถือว่าเป็นวัตกรรมที่มีคุณค่ายิ่งและยังมีความลึกซึ้งก้าวหน้าและเหมาะสมสําหรับสังคมหลักการสําคัญปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมี5ประการคือ 1. ความพอประมาณคือความพอดีไม่น้อยเกินไป ไม่มากเกินไปไม่เติบเตอเร็วเกินไปไม่ช้าเกินไปและไม่โดดเด่นเกินไป 2. ความมีเหตุผลคือทุกอย่างต้องมีที่ไปที่มาอธิบายได้การส่งเสริมกันในทางที่ดีสอดคล้องกับหลักพุทธธรรมคือความเป็นเหตุเป็นผลเพราะสิ่งนี้ทำให้เกิดสิ่งนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตามเหตุผลปัจจัย 3. ความมีภูมิคุ้มกันที่ดีจะต้องปกป้องคุ้มครองไม่ให้เกิดความเสี่ยงที่ไม่ควรจะเป็นเช่นเกิดความเสี่ยงเพราะมีความโลภมากเกินไป 4. ความรอบรู้ต้องมีความรอบคอบมีการใช้ความรู้ใช้พิยาการด้านความระมัดระวัง มีการจัดการองค์ความรู้ที่ดีดำเนินการอย่างรอบคอบครบถ้วนรอบด้านครบทุกมิติ 5. ความมีคุณธรรมความดีคุณธรรมความดีเป็นพื้นฐานของความมั่นคงซึ่งประกอบด้วยความซื่อสัตย์สุจริตมานะอดทนภาคเพียรและใช้สติปัญญาในการดำรงชีวิตนะครับต่อไปก็ให้นักศึกษานะครับชมคลิปนะครับที่ในหลวงรชัชกาลที่9ของเรานะครับ ได้ทรงเน้นย้ำเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงว่าพระองค์ท่านนะครับได้เน้นย้ำในเรื่องอะไรบ้างนะครับเชิญชมเลยครับเศรษฐกิจพอเพียงนี้ขอย้ำว่าเป็นการทั้งเศรษฐกิจหรือความประพฤติที่ทำอะไร เพื่อให้เกิดผลโดยมีเหตุและผลคือเกิดผลมันมาจากเหตุถ้าทำเหตุที่ดีถ้าคิดให้ดีให้ผลที่ออกมาคือสิ่งที่ติดตามเหตุการกระทำก็จะเป็นการกระทำที่ดีและผลของการกระทำนะก็จะเป็น การกระทำที่ดีดีแปลว่ามีประสิทธิผลดีแต่ว่ามีประโยชน์ดีแปลว่าทำให้มีความสุขคนที่เป็นแว่ารัฐบาลหรือข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่รัฐธารกิจหรือใครก็ตามก็เป็นประชาชนทั้งนั้น มีหน้าที่ที่จะประหยัดเงินของประเทศชาติของประชาชนเพื่อที่จะให้บ้านเมืองมีความปลอดภัยมีความสุขในขอบเขตของความร่ำรวยของประเทศก็ร่วมกันทั้งหมดถ้าทำอย่างนี้ได้ ก็เชื่อว่าประเทศคือประเทศไทยจะอยู่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ว่ารัฐบาลน,นี้อยู่ได้รัฐบาลน,นี้จะเปลี่ยนหรือจนเข้ามาใหม่หรืออะไรไม่ไม่ใช่ไม่ไม่จะเป็นแต่ว่าประเทศจะอยู่ได้เพราะว่าปฏิบัติอะไรมีประสิทธิภาพน้ำไม่ท่วม และประหยัดทั้งหมดนี้พูดอย่างนี้ก็คือเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองครับก็ขอให้นักศึกษาทุกคนนะครับก็เตรียมสมุดปากกานะครับเพื่อทำการทดสอบหลังเรียนนะครับว่าหลังจากที่เราได้เรียนรู้มาแล้วนะครับ เราได้อะไรบ้างนะครับข้อที่1ข้อใดอธิบายถึงแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงได้ถูกต้องที่สุดก็แนวคิดนี้ใช้ได้เฉพาะเกษตรกรเท่านั้นขอความพอเพียงคือการรู้จักคิดพอใจกับสิ่งที่ตนมีอยู่คอความพอเพียงคือการพอมีพอกินสำหรับตนเองและครอบครัวงอความพอเพียงหมายถึงพออยู่พอกิน พอใช้และไม่พึ่งพาผู้อื่นขอที่ถูกต้องที่สุดคืองอมงูความพอเพียงคือพออยู่พอกินพอใช้และไม่พึ่งพาผู้อื่นสรุปคือเศรษฐกิจพอเพียงหมายถึง การพออยู่พอกินพอใช้และไม่พึ่งพาทุกอื่นนะครับนักศึกษาข้อที่2ปหลักการของเศรษฐกิจพอเพียงที่สําคัญที่สุดคืออะไรก็การจัดการขอการพึ่งตนเองคอการกรวมกลุ่มของชาวบ้านงอการเอเื้อเฟื้อเผื่อแผ่และความสามัคคี ที่ถูกต้องที่สุดคือขอไข่การพึ่งพาตนเองนะครับก่อนที่เราจะทําอะไรเราต้องพึ่งตนเองก่อนนะครับก่อนที่ให้ก่อนที่จะให้คนอื่นช่วยเรานะครับเราทําเท่าที่กําลังเรามีข้อที่3นักศึกษาสามารถนําหลักการของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการเรียนได้อย่างไรก็เน้นการพึ่งพาตนเองเป็นสําคัญขอไม่ทําความรอดร้อนให้บุคคลอื่น คอปฏิบัติตนในลักษณะการพออยู่พอกินงอถูกทุกข้อข้อที่ถูกต้องที่สุดคืององูนะครับการพึ่งพาตนเองเป็นสำคัญนะครับไม่ทำความเหลื่อล้ำผู้อื่น เป็นการปฏิบัติตนให้พออยู่พอกินนะครับสําหรับนักศึกษานะครับผมข้อที่4สิ่งใดเป็นประมายสําคัญของเศรษฐกิจพอเพียงก็ความรู้หราขอความฟุ่มเฟือยคอความอยู่ดีกินดีงอเป็นเอกภาพ ข้อที่ถูกต้องที่สุดคือคอควายความอยู่ดีกินดีความอยู่ดีกินดีคือเป้าหมายสําคัญของคนเรานะครับในการพึ่งพาตนเองหรือครอบครัวให้มีความสุขมีอยู่มีกินที่ดีไม่เบียดเบียนผู้อื่นข้อที่5แนวความคิดเกี่ยวกับระบบของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นพระราชดำริในพระมหากษัตริย์พระองค์ใดก็พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวข พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวคอพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชงอพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุญเดชมหาราชบรม,มนาถบพิตร พอที่ถูกที่สุดคืององงูพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรม,มนาถบพิตรในหลวงรชัชกาลที่9พระองค์ทรงให้หลักแนวคิดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อให้ประสบนิกรชาวไทยทุกคนสามารถพึ่งพาตนเองได้และอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขและไม่เบียดเบียนผู้อื่น เป็นยังไงกันบ้างครับสาหรับเนื้อหาในรายวิชาเศรษฐกิจพอเพียงที่นักศึกษาได้เรียนรู้มาแล้วก็ได้ทําแบบทดสอบทั้ง5ข้อตรวจแล้วเป็นยังไงบ้างครับได้มีใครได้คะแนนเต็มบ้างแล้วก็ครูดีใจด้วยนะครับสาหรับคนที่ได้คะแนนที่สูงนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็มีรายวิชาต่อไปที่เราจะได้ศึกษาเรียนรู้อีกนะครับในครั้งต่อไปจากเนื้อหาที่ได้เรียนรู้ในวันนี้นักศึกษาสามารถ ค้นข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับที่สำนักงานกศนนะครับหรือ QR code นะครับที่ครูจะแปะไว้นะครับและครูขอฝากให้นักศึกษาได้ศึกษาทำความเข้าใจในบทที่1เรื่องนะครับความพอเพียงเพื่อให้นักศึกษาสร้างความเข้าใจในเนื้อหามาก่อนเรียนและเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ